ก็สบายดีนะครับเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้ครับพามาเบิ่งเอ่อ สองร้อยเนาะ Kobelco สองร้อย กะขออนุญาตเอ่อขออนุญาตเด้อจับฉายเด้อช่องนี้ เดี๋ยวถ่ายเอ่อบ้านๆแน่รถแน่ถ่ายทุกที่ทุกแดนนะครับ เพราะว่าพยายามตั้งชื่อช่องให้มันอย่าให้มันเป็นนั่นนี่ บางทีเบิ่งรถหลายก็เบื่อเบิ่งผู้สาวเบิ่งบ้านเบิ่งให้เบิ่งหน้าเบิ่งหยังกันไปช่องนี้เอาเป็นว่าช่องซัมบะปีแล้วกันครับคือพ่อยังกันสิถ่าย เบิ่งรถหลายคนมันเบื่อครับเอามันแหวกแนวแปลกๆเนี่ยก็ได้เนาะ มื้อนี้กำลังมาออกงานครับรอเคลียร์ลิงตีทางอยู่ แท็กซี่มูสีจาเรื่องงานนี่ กำลังออกงานเป็นครั้งที่สองคันนี่มื้อนั้นก็เฮ็ดงานอยู่ประมาณสองชั่วโมงก็แล้วครับ ที่เคยถ่ายรีวิวให้เบิ่งไปเนาะ อย่าสิว่ามันง่ายนะครับกว่าสิมีแมคโครมาได้คันหนึ่งเนี่ย แต่พ่อแม่บ่พามีมูลมีมั่งนี่ยากเลยครับ บ่ธรรมดาคนใดพ่อแม่รวยมีมรดก มีหม่องกู้ยืมสินก็ได้เออมันก็ง่ายกันไปว่าไปอีกแบบนึง อันนี้เดี๋ยวสิเออคลิปนี้เดี๋ยวสิเว้าประวัติป๋าเหลาให้ฟังเนาะเออ เพิ่นอยู่จังไดเพิ่นมาจังไดเนาะมีทุกคนถามหาอยากรู้ประวัติความเป็นมาเพิ่น เพิ่นก็ที่แรกเลยก็ค้ากำปั้นมาเลยครับป๋าเหลานี่ ผมก็ฮู้จักเพิ่นมาแต่น้อยๆผมก็ห่างกับเพิ่นสิบปีครับอายุห่างกับเพิ่นสิบปี นั่นก็มีศักดิ์เป็นลุงเนาะเป็นลุงเขย เออ เป็นลุงใหญ่ไป ลุงเป็นลุงใหญ่ของตระกูลเป็นเขยใหญ่ของตระกูลตระกูลสลอนี่แหละเนาะ อาชีพเพิ่นน่ะตะกี้ก็โอ้ย แต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไถนารับจ้างแหละครับ มาทีแรกบ่มีหยังเลยป๋าเหลานี่ลุงเหลาบ่มีหยังเลยครับ กะ เฮ็ดมาเรื่อยๆ ที่แรกก็หาเป็นลูกน้องลุงผมนี่แหละครับหาเจาะน้ำบาดาลครับเป็นลูกน้อง เจาะน้ำบาดาลตะกี้ก็โอ้ยหลุมละ สองพัน เจาะบาดาลเจาะหยังไปมื้อนี้ก็ เพิ่นก็ไปเป็นเซียนเนาะตะกี้สมัยตะกี้เอ่อเอ่อ นางรองเนาะพนาวัน รถพ่วงนะ บริษัทพนาวันนี่ยิ่งใหญ่แฮง ก็เป็นไดเวอร์ของอันพนาวันแหละครับทั้งพี่ทั้งน้อง พี่ชายเพิ่นก็ หลายอยู่สาม เอ่อตระกูลเพิ่นมีอั่นลูกชาย ลูกชายสี่คนเนาะ มีพี่น้อง ห้าคนล่ะสาวผู้หนึ่งลูกชายสี่ <coughs> อืม ก็ขับรถพ่วง ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆแล้วก็หารับจ้างเฮ็ดบ้าน เฮ็ดบ้านต่อบ้านแหน่ แล้วก็ เอ่อก็มาได้แต่งกับแม่เสี่ยเบียร์เนาะ แต่งงานกันมาได้กันโอ้สมัยนั้นก็อย่าว่าแต่งนะครับพากันหนี สมัยนั้นเพิ่นบ่มีอิหยังเนาะอีหลีอันนี้เว้าความจริงเลยครับบ่แม่นว่าขายว่าหยังครับ บ่มีเงินมาแต่งมาหยัง ก็สมัยนั้นเพิ่นได้กันเพิ่นก็อันนี้เนาะ มันก็บ่ทันโอ้ก็คือว่าทุกข์ยากลำบากครับบ้านเรือนชานก็บ่มีอยู่มีแต่มอเตอร์ไซค์ห้างคันเดียวล่ะครับ ส่ำเงินสิแต่งเมียแต่งหยังก็บ่มีครับสมัยนั้นเนาะ เว้ายากครับ อันนี้ก็ แม่ทางแม่ก็บ่มีบ่มีมูลมีมรดก ทางแม่เฒ่าก็บ่มีครับบ่มีนามีไร่มีอยู่ผู้ละห้าหกไร่ส่ำนั้นล่ะครับสมัยแต่กี้เนาะ เพิ่นได้กันเพิ่นก็เอ่อมีเลื่อยครับบัดนี้ก็มีเลื่อยสู้เลื่อยวงเดือนน่ะไปหาเลื่อยไม้รับจ้างครับมื้อหนึ่งก็ได้หลายอยู่เดะ ครับพอแล้วอยู่ เพิ่นก็หาเลื่อยเลื่อยไม้รับจ้างสมัยนั้น เอาเลื่อยกับพ่อผมนี่แหละครับก็เลื่อยแหน่อันนี้แหน่ บัดนี้ก็ มาขยับขยายอีก ก็หาเงินก้อนได้ครับไปซื้ออีแตนนะครับเป่งจิ๋วแหมเป่งจิ๋ว
โอ้ยบ่เท่าทายเอ้ยความมันห่างเนี่ย
หือ เออเป่งจิ๋วเจ้าจักหมื่นซื้อตอนนั้นแหม
เออ
เป่งจิ๋วแหม พ่อพ่อใหญ่เพ็ง
อยู่ซื้อสามหมื่นห้า
โอ้ของพ่อใหญ่เพ็งก่อนเด้เนาะจั่งเป่งจิ๋วเนาะ
เออของปิ้งซื้อ
ซื้อสามหมื่นบ่
บ่ ซื้อหมื่นห้า
เออหมื่นห้า
ดาวมาแปดพัน
ดาว <laughs> เอามาพอปีบ่ฮึแก่เขาไหม
โอ้ยพอแล้วเนาะได้สองปีสามปี
สองปี
อืม
ขายให้ไอเดือนเท่าไหร่
ขายเดือนนั่น สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
เออ
เออมันนี่ก็เอาเป่งจิ๋วมาเท่าไหร่จักหมื่น
เป็นอยู่นั่น ซื้อมา สามหมื่นห้าบ่
อืม
ขายห้าหมื่น
โอ้กำไรอย่างเดียวครับ เอามาเรียนเขาเขาเท่าไหร่คือสอบละสิบบาทคือ
โอ้ยสอบสามบาท
แม่นบ่เอาเขาขึ้นเล่าไหม
แม่น เออเขาจะเอาน้ำมันเออ
คนเขาน้ำรถนวดเนาะ สอบสามบาท สอบสามบาทเป็นหยังฮอดบ่ได้แบกมีแต่คนไปว่านไปซอยครับเจ้าของท่าขับรถอย่างเดียวครับสมัยนั้นเนาะ
โอ้เป็นตะเลียนได้บ่เราหมูคือลม
บ่ต้องรถไถมาลีดซอยเนาะ อยู่จักปีเบงจิ๋ว
สองปีอัน
ขายเบงจิ๋วบ่ฮือมาเอาร้อยสิบห้า
ไปเป็นจิ๋วมาดาวร้อยสิบห้า
ดาวจักแสนนะตัวนั้น
รถ เดี๋ยว รถเท่าไหร่รถบ่แพงอยู่ รถแสนห้า
เอ้าแสนห้าถือกันเนาะคันนั้น
เออลุงจ่ายเขาไป แปดหมื่นบ่
แปดหมื่น จัดไฟแนนซ์อยู่บ่
บ่ น้ำลานเขาเลย
อืม
เพื่อดวงดีเลยเหรอเนาะ
แสนห้าเนาะ
มันจ่ายเขาแปดหมื่นมันเหลืออยู่แปดหมื่นหรือเจ็ดหมื่นนี่แหละ
อ่า
แล้วลุงก็มาเฮ็ดใส่เขา
อืมเรียนอยู่ค่าจักปี
ก็ปีเดียวเลยเนาะ
อืมบ่มาเรียนอยู่ค่าแหมคันนั้นแหม
โอ้ มาเรียนอยู่ค่าได้ สอง หนึ่งปีสองปีสามปีได้มีสิบล้อมาซอย
อืม
ปีที่สามสิบล้อ
สามปีแล้วก็มาซื้อนางฟ้าได้เนาะตอนนั้น
อืม
ล็อกกี้นางฟ้า
โอ้ยบัดนี้บัดจะถามเนี่ยบัดมันหลายโพด
อืม
มันจำขั้นบ่ได้มันจะเปลี่ยนขั้นใดคือขั้นใดเนี่ย
อืม มุนอุ้ยปุ้ย
จำได้แต่เริ่มต้น
อืม ก็ได้นางฟ้ามาเนาะแล้วก็จะมาเอากระสอบเฮ้ยกระสอบมาก่อนเนาะแม่นบ่
จะสอบมาก่อน
รถเกี่ยวกระสอบมาก่อน
แต่ปีเดียวกันมั้ง
รถเกี่ยวกระสอบมาก็ได้เอาร้อยสิบห้าแก่อยู่ดิง่ายอยู่เป็นปีอยู่
เออก็ ปีนึงนี่แหละเราก็เอาสิบล้อมา
เป็นเทรลเลอร์
สิบล้อมาได้จะปีสองปีบ่
อืม
เราขายสิบล้อคันนั้นเนี่ยไปซื้อรถเกี่ยวเทรลเลอร์มา
เออก็ไปซื้อรถอุ้มมันนี่ก็เทรลเลอร์คันแคะแท่นเตี้ย
ล้านห้า
ล้านห้าจกเงินอยู่หกแสน
<laughs>
เอาล็อกกี้นางฟ้าตีเทิร์นนั่นบ่ล่ะ ก็ได้รถเกี่ยวกับเทรลเลอร์มา จะเป็นรถเกี่ยวสองคันมาปีเดียวแม่นบ่เขาขายรถกระสอบ
อืม
ก็ขายรถเกี่ยวกระสอบไปสี่แสนบ่
โอ้ยรถเกี่ยวกระสอบก็ได้สองปีกัน
แม่น
เออ
เอารถอุ้มมากอะเกี่ยวบ่ได้สำรถกระสอบ
รถกระสอบก็สองปีสามปีอยู่เด้ล่ะ
อืม
เพราะว่ามันได้ซ่ารถอุ้มมันอยู่เด้
นั่นแหละ
ยังได้ขาย
มันนี่ก็มุนอุ้ยปุ้ยจักอีหยังเป็นอีหยัง ซื้ออย่างเดียวรถบ่นี่
เออนับขั้นบ่ได้
เยรถเกี่ยวมาบ่เซาไปตัดอยู่ค่าแล้วบ่แม่นบ่เซาแล้ว
บ่ไปอยู่เดียวแต่เลือขั้นแก่ไปอยู่
อืมไปเล่นๆซื่อๆบ่ได้ไปแบบจริงจังกันเนาะไปแวบๆซื่อ
โอ้ได้เงิน สองแสนไปได้ล่ะ
ๆได้อยู่สองแสน
เออ ไปด่วนก็บักตองนี่เด้ก็
<laughs>
ได้ติมอยู่เด้ล่ะ ขายไปแต่อุทัย
เออเอออุทัย
อืม
ได้เท่าไหร่แปดสิบสามบ่ฮึ
แปดสิบสามแปดสิบเจ็ดนี่ล่ะ
อืมขายไปลงขายตอนนั้นญาติกันเอาขนาดคัสซี่ขาดขาด
ส่วนหลายหม้อ ส่วนหลายหม้อขายมันสิมีแต่ ตัวเครื่องมันมันก็เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแหม
อืม
แปดสองแปดสามบ่ค่อยมีดอก
เออแม่นขนาดเปิดไปแปดสิบเจ็ดบ่สมัยนั้นขายจำได้อยู่ ก็ได้ห้าร้อยอยู่พี่น้องค่าขายรถให้เพิ่นเพิ่นให้ห้าร้อย
โอ้ดาวมาแต่จักรยานพุ่นเนาะ
อืม
จักรยานยังดาวเด้อพันห้า
อืม <laughs> สมัย ขายกันแค่เขาเอาหยังเออ
นะ
ขายกันแค่เมาหยังวะล็อกกี้เนี่ยเนาะ
ขายกันแดะมาซื้อล็อกกี้
เออมาซื้อล็อกกี้ได้ยักเดือนมาล็อกกี้เออ
มันแค่ได้มุมปีบ่วะ
เออมาฮอด
บ่ฮอดเด้เนาะ
ขายอีกอืม ขายเจ็ดสิบแปดบ่
<laughs>
เจ็ดสิบแปดซื้อว่าเจ็ดสิบห้าบ่ ขายอีกเทเลอร์ล็อกกี้
กลับขึ้นมา หกสิบห้าหรือห้าสิบห้า
หก หกสิบกว่านี่แหละเนาะเออขายได้เจ็ดสิบ
เออ
โอ้สมัยนั้นรถแพงแห้ง ตอนนั้นยังวะ เฮาแกมากที่เลยเนาะร้อยยี่มากที่อยู่
ที่มาตู้มาที่เนาะ
มากที่ ก็มีมากที่อยู่มันนี่ขายมากที่
มาตู้
มาเอามากทู่มากทู่เนาะอยู่ดนกูมูเนาะ
อืม
มากทู่มันอยู่สามปีบ่มากที่ก็อยู่ดนอยู่ซ่อมนะ เอามาซ่อมดนเติบ
ผมมาที่กับสองปีสามปีกัน
อืม มากที่ก็
จนอยู่ด้วยล่ะ
ขาย เออมากที่ซ่อมจนดีพุ่นอ่ะขายไปให้พ่อน้องวิว ตกไปศรีสะเกษขึ้น มันนี่ก็แล่นดินมาโกงเงินรถดำได้หลายไปพี่น้องมันนี่ก็ ซื้อแมคโครซื้อซ้ำเลนเลยมันนี้ มาเอาให้เทคเลยเนาะ แม่นบ่
เออ
ขายล็อกกี้ไหม
แล้วที่
มา
เอา
มาเอาให้เทค ให้เทคอยู่นำเดี๋ยวให้เทคได้แล่นอ้อยอยู่ปีหนึ่ง ปีนั้นขายอันมากที่ทิมทิมปีหนึ่งเลย รถดำนี่ดิ้นตายเลย
เบียเบียมูรถดำโกงเงิน
เวียรถดำ
เออเลยขายรถไม่โคตรจิบปีนึง
<laughs> มันบ่ อืมมันบ่ให้โกง <laughs> มันหูทันนะเลยดัดนิสัยมันข้อหามันหูทัน ก็เอาเทรลเลอร์มาว่างกระบะแลนมันนี่แลนอ้อยปีหนึ่ง มันยังไปซื้อมากทู่มา
โอ้กวนแต่สิรวยเนาะ
อืม
ตันละอันรถเที่ยวละสามสิบกว่าตันพุ่นเนาะ
อืม ก็ได้อยู่เที่ยวละสามสิบตันเที่ยวละหกพันอยู่แลนอ้อยตันละสองร้อยสมัยนั้น
ว่าจบหน้างามบ่เห็นเงินว่าที่มันมีเฮ็ด
อืม ตัวเลขนี่ตกไปเกือบสองแสนหมดแล้ว แลนอ้อยอยู่ครึ่งปี สามมือเที่ยว อืมคือดังสัตว์วะ
พบขี้ดินดิ มันก็บ่อันนี้เด้ล่ะขี้ดินเขาหลอก
อืม วันนี้ก็ซื้อซ้ำซื้อของเล่นเลยวันนี้รถ มาร์คทูมาอยู่น้ำสามปีเนาะ มาร์คทู วันนี้ขายเทรลเลอร์มาซื้อหัวยาวหัวยาวก็สองปีมัน หัวยาวอยู่รุนเติบเทรลเลอร์หัวยาว <laughs>
ถือว่าจะจังหวัดกาญมันบ่
เออไปขับมาจากเมืองกาญครับ
ขับเองเลย
<laughs> แจ้งยังฮอด
พูดแล้วว่ามัน ก็เก่าๆว่ะเก่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวรถไถลาด
ได้กะ หัวยาวมาเป็นเทรลเลอร์อยู่สองปีมันนี่กะ ขายมาร์คทูเลยเนาะ เขาไปเอายังมาฮึ ขายมาร์คทูได้
มาสู้มามาไฟอ่ะ
เออมาร์คไฟไปเอามาร์คเอ่อมาร์คไฟธรรมดาครับรอยยี่เก่านอกของแท้เลย ได้หนึ่งอาทิตย์ครับเรียบร้อยเลย
เออเนาะลืมกันน่ะ
<laughs> อืมในอาทิตย์เดียวขั้นนั้น
หาเงินได้แสนหนึ่ง
ซื้อซื้อ ได้แสนหนึ่งครับมาอาทิตย์เดียวเทิงซ่อมเทิงตักดิน บ่จบครับ ร้านเขามาเอาไปขึ้นเขาซื้อบาทเก่าขึ้นนะร้าน ร้านที่เขาซื้อนะซื้อบาทเก่าขึ้น เอาไป ซื้อมาล้านเอ็ดบ่ ล้านสอง
ล้านเอ็ดห้า
ล้านเอ็ดห้า เขาให้
ได้กำไรสองพันว่ะ
อืม เอามาหาเงินอยู่อาทิตย์หนึ่งซ่อมสร้างศูนย์ออกมาซ่อมอยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวก็มือข้าง เดี๋ยวก็ขุดบ่มาบัดนี้ ได้อาทิตย์หนึ่งขายตัวนั้นเนาะ เพียงนี้วะ
เขาก็ขายกับไปมาก
เออ
ไฟ
เออก็ไปเอาซูเปอร์ไปเอาซูเปอร์บุงกี้ใหญ่ตอนนั้น
ซุปเปอร์
ขนาดมันอยู่น้ำสองปี
สองสามปีไปเลย
สองปีกว่าเนาะสองปีกว่าไปซื้อมา
ส่วนหลายมันอยู่ขั้นละสามปีอยู่
ซื้อมาแปดสิบสองคันนั้นเอามาหาเงินได้ประมาณสามล้านสี่ล้านนี่แหละครับ ขายไป แปดสิบเจ็ดบ่ฮึ
อืม
หรือเก้าสิบกว่า
จักแล้วลืมแล้ว
อืม ขายไปได้กำไรทุกขั้นครับขายไปได้กำไรทุกขั้น
หางมันจะอยู่เจ็ดอยู่แปดทุกขั้น
อืม ขายขั้นนั้นไปแล้วก็ ยังอีกวะ ไฟซูเปอร์มาวนโว
เออวันโววัน
มาวนโวร้อยสี่ ซื้อมาเก้าแสนครับมันยิงไส้เฮ็ดสีสวงลาง
นี่บ่วันโวบ่ได้ยิงไส้
มันบู
เออ
มันบูแล้วยิงไส้
บ่
มันบู
โกบีโกบีมักไฟซุปเปอร์
แม่นหมอ
เออนับมึงมึงมึงหลง
ตัวนั้นเฮ็ดสี
บ่มึงหลงขั้น
ตัวนั้นเฮ็ดสีจำได้อยู่
บ่วันโวโวน่ะละงามแล้ว
อืมมันโวร้อยสี่ร้อยสี่สิบอืมเอามาได้หนึ่งอาทิตย์บ่
เออ เออ
หาเงินได้ห้าหมื่นบ่
หาเงินได้หาหมื่น
หาเงินได้ห้าหมื่นขายครับซื้อมาเก้าแสน เขามาให้ล้านสองครับ ไปอาดลาดครับ ขายแล้วก็มาเอาซูเปอร์เด้ เอาไฟซูเปอร์มาเฮ็ดสีได้เดือนหนึ่งบ่ แม่นบ่
อืมตัวนั้นก็ได้หาหมื่นคือกัน
ไฟซุป เออก็เฮ็ดสีแล้วก็ขายไปอีก ก็ได้ห้าหมื่น แล้วก็มาเอาขั้นหัวเอ่อ ซูเปอร์ มาซูเปอร์เนาะตัวบูมยาว
เออ
ตัวบูมยาวคันนั้นมาอยู่โดนแน่อยู่สองปีกว่า กะกำลังขายไปบางเดือนที่แล้วคันนั้น ขายคันนั้นแล้วก็นี่มาเอาคันนี้แหละครับสองร้อยซุปเปอร์คันนี้ กับเทรลเลอร์ก็ ขายหัวยาว
ไม่เอาอย่างวะ
ก็ ก็ขายหัวยาวก็มาเอาล็อกกี้นี่
นั่นวะ
ก็เอาล็อกกี้มาสามสิบซื้อมาสามแสน ก็มาเฮ็ดเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหัวเฮ็ดกระบะใหม่ก็ขายไปหกแสน กำไรมีแต่กำไรกับกำไรเหรอ
ไรใกล้ตัว
หลัก
นี่ก็ตกไปล้านเลยเนาะ
อืมขายหกแสนแล้วก็มาเอานี่ครับสิบสองล้อนี่บัตรจบตอนนี้เนาะ จบพุทธประวัติแล้ว นี่นะครับกลัวสิได้ซิมี
เรียนจบสูงแน่
อืมโชคดีที่เรียนสูงเนี่ย
ขายบักข้าว
<laughs> ขึ้นบักตาลขาย สุดท้ายก็มาตอนนี้แหละครับอนาคตก็จักสิเป็นจั่งใด
โอ้ ยาวประวัติ
อืม อืมอันนี้ฟังเว้าให้ฟังคร่าวๆซื่อเด้นี่ มีแต่ค่ากำปั้นอย่างเดียว
บ่มีหยังหรอกบ่มีหยังหรอกพี่น้อง
มูลมั่ง ตั้งแต่มีรถมากอะซื้อที่เพิ่มประมาณ สองไร่บ่ สองไร่เออมีส่ำนั้นแหละครับ ที่บ่ได้มีเพิ่มอิหยังอู้ซื้อมาอยู่หั่นนี่ สองไร่
ซื้อหาไร
ของพญสนแหม
ลองไปตัวกับเรียก
เออกับบักหวังเนาะเออก็มีที่อยู่ห้าไร่ครับตั้งแต่ไร่มาประมาณยี่สิบปีจนบักเบียอายุยี่สิบห้านี่ มีที่ทั้งหมดห้าไร่ครับนั่นล่ะครับที่เหลือมีแต่รถกับรถ
เริ่ม เริ่มเรียนรถบักเบีย
บักเบียเกิดเนาะ
บักเบียได้ ขวบอยู่ละมั้ง
อืม
เอ้ยตั้มบักเบียเกิดนั่นล่ะ
ตั้งแต่เป็นจิ๋ว ตั้งแต่
แต่อีตุกพุ่นละเนาะ
ตั้งแต่อีตุกเนาะบักเบีย
อือ
เกิดแล้ว
เกิดแล้วดิเนาะ
เกิดแล้ว
เออกันนั่นล่ะมันตั้งแต่พร้อม บักเบียคลอดนี่ลุงยังได้ไปขับรถพ่วงพนักวันอยู่
เออ
อืม หลังจากนั้นก็จังมาซื้อรถ
อืม
หาของห้างก็หาได้ล่ะ
โอ้หาของห้างแล้วบ่
หา
<laughs> หาของห้างขายเอารถคันไหนแกรถใส
เออ หาของห้างรถอีตุก
รถอีตุกนะ
เออ แตงโมกับอีตุกกับรถไถ
<laughs>
รถไถนาเดินตาม
อืม
กับสล้อ
อืม ลำไยลำไยครับไปเอาลำไยมาขายครับไปฮอดเมืองเลยครับขึ้นลำไยครับ
เลี้ยงสล้อมาตะกาบทออีก้อย
อืม โอ้ประวัตินี่ยาวแฮงครับ
จนว่าสล้อหมอใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
อืม เดี๋ยวถ้าไปฟังกันร้อนๆก็มือพุ่นนั่นแหละครับเดี๋ยวสัปเหร่อสิอ่านประวัติให้ฟัง <laughs> เว้าสามปีก็บ่จบหรอกครับประวัติคันอยากฟังร้อนๆนี่เอ้า ฟังคร่าวๆซื่อๆ